องเอ้ย เฮามาพากันสู่ เข้าสู่สหพันธรัฐไทย พร้อมใจกันทั้งหมด ดังกันเสมอกำ หนทางยุ่ง ถางทางซอยกันย้าง บัดหาทางเรียบร้อยเฮาสิได้สวงใจซะแล้วเด้อท่านเด้อ ครับกะ สุขเสมอมันเสมอมั่นเครือเก่าครับ สบายดีครับพี่น้องป้องไปที่อีสานบ้านเฮา สุผู้สุคนครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ที่ ติดตาม การทำงานการต่อสู้ เพื่อพี่น้องเพื่อประชาชนในนาม องค์การสหพันธรัฐไทย ที่ฟังอยู่ทั่วไทยทั่วโลกนะครับ ผมสหายหมาน้อยครับกลับมาพูดมาคุยกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้เป็นการพูดคุย ในหัวข้อที่ชื่อว่าความเป็นมาของคนอีสาน นะครับในเหตุการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์มาพูดต่อเป็นตอนที่สี่ นะครับก็ สลับสับเปลี่ยนกับการพูดคุยด้านการเมืองบ้างครับบางครั้งก็มีพี่น้องได้เชิญผม ออกสนทนาทางช่อง YouTube ต่างๆช่องข้าวซอยไก่ช่องแมวซ่า แล้วก็อีกหลายๆช่องครับที่ จะให้สหายหมาน้อย นะครับออนแอร์ด้วยก็ยินดี ยินดีครับขอให้นัดหมายกันมาเรียกเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ ที่ผมมีไว้ก็คือ ที เอฟ เอส หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับอ่าประทานโทษ ที เอฟ เอส แล้วก็ สองศูนย์หนึ่งเจ็ด ครับนะนี่นี่ก็คือ ย้ำนะครับ ที เอฟ เอส สองศูนย์หนึ่งเจ็ด นี่เป็น ไอ ดี ไลน์ ของสหายหมาน้อยนะครับที่จะติดต่อ สอบถามความเป็นมาเป็นไป จนถึงการสนับสนุนแนวทางการต่อสู้ต่างๆก็ขอให้แจ้งความประสงค์เข้ามาได้นะครับ ตอนที่สี่นะครับผมได้พูดถึง การที่ย้ายถิ่นฐานมาถึง แถวเมืองเดียนเบียนฟูเมืองแถง แล้วก็ไปอยู่ตามสัญลักษณ์ต่างๆที่เราอยู่กันนะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาครับ ทีนี้ <coughs> ขอโทษนะครับนะพอพูดเยอะๆมันไอ ไม่ได้เป็นโรควัณโรคอะไรนะครับอย่างที่ หลายๆคนสาปแช่งให้ผมรีบๆตายไปนะครับผมบอกว่าผมตายยาก ก็คือมันไอปกตินะครับ ว่าอากาศมันเย็น นะครับเย็นนี่คือไม่อยู่ในห้องแอร์นะครับอากาศมันเย็นโดยธรรมชาติตาม นะครับภูเขาลำเนาไพร ผมพูดถึงนะครับที่ย้ายมาจากริมฝั่งขอบมหาสมุทรก็คือแถวกวางเจาจนถึงเซี่ยงไฮ้แล้วก็จนถึงเดียนเบียนฟูครับพูดถึงการแต่งกาย ตามภูมิศาสตร์ต่างๆครับของคนดาวนะครับ ทีนี้ การแต่งกายนะครับที่แยกชนเผ่าออกมาครับแบ่งเป็นเผ่าก็คือ บางคนก็เรียกชื่อตามผู้นำ บางคนก็เรียกชื่อตามการแต่งกาย แม้แต่การลายสักครับ มาถึงตอนนี้ครับตอนที่สี่ครับ มีลาวอยู่หลายชนเผ่าครับอย่างเช่น พวกที่อยู่ในโคกและก็ภู ภูเขานะครับ เรียกตัวเองว่าเป็นลาวจ้วง ลาวเซินลา ลาวดาวลาวบาว นะครับลาวเซิน พวกที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำ สองสายสำคัญปากอ่าวตังเกีย ก็จะเรียกตัวเองตามชื่อแม่น้ำว่าไตดำก็คือแม่น้ำดำนะครับไตขาวไตแดงแม่น้ำแดง พบหลักฐานคนลาวโบราณเหล่านี้เบาบางตามขอบมหาสมุทรแถบตอนกลางของเวียดนามนั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง เวียดนามก็เป็นพี่น้องเฮาเลยครับ นั่นอาจเนื่องมาจากนะครับริมฝั่งแม่น้ำมหาสมุทรครับมีภัยมรสุม แบบรุนแรงเสมอๆกระนั้นครับก็ยังมีหลักฐานมนุษย์โบราณอาศัยอยู่หนาแน่นตามริมฝั่งแม่น้ำแม่น้ำโขงทั้งสองฝั่ง คือแม่น้ำของสองฝั่งนะครับ ดังพบหลักฐานตามถ้ำตามผาใกล้ฝั่งแม่น้ำของหรือแม่น้ำโขงครับ อย่างเช่น <coughs> ตั้งแต่ถ้ำผาติ่ง ริมฝั่งปากอู สาขาหนึ่งของแม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำของ อยู่ทางเหนือของหลวงพระบาง ลงมาครับ มีการ พบนะครับโครงกระดูกที่เมืองมหาไซกองแก้ว เมื่อมหาไซกองแก้วครับปัจจุบันก็อยู่ในเมืองลาวครับนะฮะ ที่ถ้ำผาแอ่น ก็คือที่ ในของคำม่วนนะครับพบ รูปภาพเขาเอ่ยว่าหูปแต้มนะครับพี่น้อง พบหูปแต้มบนผาแต้มที่โขงเจียมที่ผมยกตัวอย่างตลอดเวลานะครับที่ว่ามีอายุมาเป็นแสนๆปีแล้วครับ อยู่ที่อุบลครับ ซึ่งพวกจ้วงในจีนตอนใต้ที่ติดเวียดนามก็เรียกภาพเขียนโบราณ บนหน้าผาในถิ่นของตนว่าหูปแต้ม หูปแต้มนะพี่น้องครับผาแต้ม เช่นกันครับ นั่นแสดงว่าเป็นพวกเดียวกัน ทั้งลาวและไทยอีสาน หรือ วัฒนธรรมเดียวกัน เพราะทำอย่างเดียวกันและใช้คำภาษาเดียวกัน เรียกสิ่ง เรียกชื่อสิ่งของเดียวกันตรงกัน <coughs> ต่อมาครับพี่น้องครับ ทิศใต้สุวรรณภูมิครับมีหลักฐานคนดาว นะครับคนดาวหรือว่าคนลาวนะครับไปอยู่ถึงจังหวัดกระบี่ เพราะอยู่ที่ถ้ำผีหัวโตอำเภออ่าวลึกที่ผมบอกว่าข่าวดังๆเนี่ยครับที่ผู้ใหญ่บ้าน นะครับโดนฆ่ายกครัวเลยนะครับนะเนี่ยภูเขาเนี่ยมันจะมีถ้ำอยู่แหละ นอกจากจะพบสร้อยหินลูกปัดหลากสีแล้ว ซึ่งมีขึ้นในมนุษย์สมัยถ้ำครับ ยังมีปรากฏครับลายแต้ม หรือว่ารูปแต้มนะครับใช้เทคนิคแบบเดียวกันกับที่โขงเจียม และที่อื่นๆมีความน่าสังเกตอีกประการหนึ่งจากการเขียนประวัติศาสตร์ของนักวิชาการ นะครับท่านหนึ่ง ก็คือท่านเจริญชัยชนะ ได้เรียกอาณาจักรศรีวิชัย ที่ตั้งอยู่บริเวณนครศรีธรรมราชและก็สุราษฎร์ธานีว่า อาณาจักรลาวศรีวิชัยนะครับเห็นไหมครับเห็นป่ะครับสมัยก่อนครับคนใต้กับคนลาวคือกันแหละครับพี่น้อง เหมือนกับเรียกอาณาจักรที่ตั้งอยู่ด้านตะวันตกปากน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาว่าอาณาจักรลาวทวารวดี และที่ตะวันตกของไทยตามแนวเทือกเขาตะนาวศรี เส้นเขตแดนไทยพม่าในปัจจุบัน ก็พบหลักฐานลายแต้มคนตีของบั้ง ที่จังหวัดกาญจนบุรี ที่เขาปาระที่เมืองอุทัยธานี ก็มีรูปแต้มหรือว่ารูปแต้มนะครับคนตีค้องบ้างและมีรูปแต้ม คนเต้นระบำรำฟ้อน ประกอบคนเป่าแคนให้เห็นเป็นหลักฐานเห็นบ่ครับ คนไทยบ่มีหรอครับเมืองไทยคนลาวหมดแหละครับนะ ไทยนี่คือไทย สลายทหารครับบ่มียอยักษ์นะครับเด้อ ส่วนภาคเหนือนะครับ ในพม่านะครับ มีหลักฐานการอาศัยอยู่ของชนชาติลาวหรือว่าคนดาว มีมาตั้งแต่พันกว่าปีครับ อย่างเมืองซานตุง หรือเงี้ยว หรือเมืองเกตมาลา พวกแสนหวีหรือไทยใหญ่ พวกลาวสิบสองพันนาหรือ อาณาจักรเหล่านี้ครับในอดีตขึ้นกับอาณาจักรน่านเจ้า หรือว่าอาณาจักรหนองแสนะครับ ประวัติของเมืองมาวหรือว่าเมืองเมาหรือโม ซึ่งอยู่ในรัฐฉานนะครับในเมียนมาในปัจจุบัน เขาบอกว่ามีลาวจากหนองแสหรือว่าอาณาจักรน่านเจ้านะครับมาสร้างอาณาจักรขึ้นในช่วง พุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก เมื่อปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็มีคนจากอาณาจักรหนองแสน่านเจ้าในอดีต อย่างน้อยสี่พวกได้แก่ไทยอาหม ไทยคำตีไทยกะแซะหรือว่าไทยมณีปุระนะครับไทยผาแก่ ไทยพวกนี้คือไม่มียอยักษ์นะครับ ย้ายถิ่นฝ่าฟันเข้าไปในดินแดนชมพูทวีปด้านขวาของแม่น้ำพรหมบุตร ใกล้ชนเผ่าทิเบต ซึ่งเป็นประเทศทิเบตและภูฏาน นั่นก็คือรัฐอัสสัม ตามการออกเสียงของอังกฤษ เจ้าอาณานิคมเจ้าอาณานิคมครับที่หรือที่ถูกก็คืออาหมประเทศ ในอดีตที่พูดภาษาลาวเขียนด้วยอักษรลาวของตัวเอง เรียกว่าแต้มเจี้ย หมายลายเจี้ยนะครับเจี้ยทุกวันนี้ครับเจี้ยก็คือกระดาษนะ คนลาวเขาเรียกกระดาษทิชชู่ก็คือเจี้ยเรียกกระดาษ เอ สี่ หรือต่างๆเขาเรียกเจี้ยนะครับนี่คือภาษายังมีอยู่ เขาเรียกว่าเจี้ยหมายลายเป็นประวัติศาสตร์อาหม เรียกว่าบูฮานจี เห็นป่ะครับประวัติศาสตร์ความเป็นมามันไม่แนวนี้อยู่แล้วครับพี่น้อง <coughs> ทีนี้นะครับมันมีความเชื่อเรื่อง วัฒนธรรมชนชาติลาวก่อนการมีตัวอักษรก็คือความเชื่อเรื่องพญาแถนหรือว่าเรื่องแถน นะครับ นิทานพญาแถนครับปัจจุบันนี้ครับอันเดี๋ยวนี้ครับมี วงหมอลำเนาะคนบ้านเฮาครับหมอลำก่อนหมอลำต่างๆหมอลำมือครับเอาไปผูกเป็นก่อนหมอลำก็มีครับเฮ็ดเป็นเรื่องเป็นเล่าครับพญาแถนขู่ลู่นั่งอ้วนเนาะพี่น้องคงจำได้เนาะครับ นิทานเรื่องพญาแถนนะครับเป็นหลักฐานยืนยันความเชื่อเรื่องแถน นิทานมีว่าคนบนโลกนะครับเคยเป็นแถน อยู่เมืองแถนบนฟ้า คือสัญลักษณ์ดาวดวงใหญ่หรือว่าดวงตะวันหรือว่าดวงอาทิตย์นะครับ พญาแถนครับส่งลงมาเกิดบนโลกเป็นคน ระหว่างเมืองแถนเมืองโลก คนนะครับมีเครือเขากะ เป็นเส้นทางเชื่อมไปมาหาสู่ คนพึ่งพาแถนครับเสมอครับจนเสียนิสัย ไม่ยอมผลิตสร้าง แถนหรือว่าพญาแถนเลยตัดเครือเขากาบทิ้ง หลังจากนั้นครับเวลา คนบนโลกขอความช่วยเหลือจากแถนหรือว่าพญาแถนก็จะไหว้วอน จนเป็นพิธีกรรมอย่างเช่นเต้นระบำลำกบ ตีฆ้องบั้งแทนเสียงร้องของกบ บูชาสัตว์ประเภทกบ เพราะว่าเสียงร้องกบจะทำให้ฝนตก ที่เมืองแถนมีมหานาทีฟ้า ที่แถนหรือว่าพญาแถนควบคุมการลงเล่นน้ำของนาคทั้งหลายเพื่อให้เกิดฝน เมื่อพญาแถนได้ยินได้เห็นคนไหว้วอนก็จะให้พญานาคหรือว่านาคเล่นน้ำในมหานาทีฟ้านะครับทำให้น้ำกระเพื่อม กระทบผา คลื่นพลั่นเกิดเป็นฝนตกลงมานั่นคือความเชื่อนะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ความเชื่อนะครับมีงานบั้งไฟนะครับบูชาพญาแถนนะครับ ยโสธรนะครับเป็นงานบุญประจำปีครับงานบุญบั้งไฟนะครับแต่ก่อนครับเป็นบูชาพญาแถนครับเดี๋ยวนี้งานบุญบั้งไฟครับเป็นงานอันเล่นการพนันไปแล้วครับพี่น้องนะอัน จับมือกันว่าไผที่สูงกว่าครับจับเล่นเงินกันเป็นล้านก็มีนะปัจจุบันครับที่ยโสธรและก็หลายๆจังหวัดครับในภาคอีสานนะครับ เรื่องพญาคันคากคันคากนะครับนะฮะรบกับแถน เดี๋ยวอธิบายครับพี่น้องพญาคันคากคนอีสานหูจักครับขี่คันคากคืออัน เขาเรียกว่า คือกบจะมีกบใช่ไหมฮะ มีกบมีอ่าง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือคันคากเนี่ยภาษากลางนี่เขาเรียกอะไรนะครับเดี๋ยวผม หลังนึกอยู่ เออเขาเรียกอะไรว่าตายละ อืมโทษทีผมลืมจริงๆคางคกโทษที เรื่องพญาคันคากครับรบกับแถน พญาคันคากก็คือพญาคางคกนะครับรบกับพญาแถน มันเป็นนิทานอีกเรื่องหนึ่งครับมีหมายความว่าเมื่อพญาคันคากหรือว่าพญาคางคกนะครับมาเกิดบนโลก มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายพากันเคารพ นับถือพญาคันคันคากมากหรือว่าพญาคางคกนี่แหละครับ จนคนลืมเส้นสังเวยพญาแถนครับเหมือนเคย พญาแถนจึงโกรธไม่ให้นาคนะครับหรือว่าพญานาคครับไปเล่นน้ำในมหานาที นาทีฟ้า เมื่อพญาแถนไม่ยอมให้เหล่านาคไปเล่นน้ำฝนจึงไม่ตกอยู่หลายปี ทำให้โลกแห้งแล้งครับ เกิดทุกทุกขพิกภัยครับเรียกว่าทุกขพิกภัยทั่วแผ่นดิน พญาคันคากหรือว่าพญาคางคกนะครับ จึงชวนพลโลกทั้งหลายครับคนในโลกครับขึ้นไปรบกับพญาแถน พญาแถนแพ้ครับ ยอมสัญญาว่า จะจัดการเรื่องฟ้าฝนให้ไปตามฤดูกาล ขอให้คนส่งสัญญาณบอก ดังนั้นครับพี่น้องครับ คนจึงทำบั้งไฟ ให้พญานาคครับมาจากบาดาลครับ ขี่ขึ้นไปบอกพญาแถนที่เมืองแถน เพื่อบูชานาคผู้มีบุญคุณ คนจึงมีพิธีกรรมบวงสรวงพญานาคด้วยครับนั่นก็คือมีงานบุญแข่งเรือก็คือบวงสรวงพญานาค เห็นไหมครับบั้งไฟมันจะหางยาวๆครับก็คือในอดีตก็คือเป็นหางพญานาคครับนะที่ขี่ขึ้นไปนะครับมันมีที่มาที่ไปครับ งานบุญบวงสรวงพญานาคคืองานบุญสวงเฮือบุญสวงเฮือครับคนลาวก็เอิ้นว่าบุญสวงเฮือคนอีสานก็บุญสวงเฮือครับคนคนภาคกลางเขาเอิ้นว่างานบุญแข่งเรือนะครับ สืบเนื่องจากนิทานเกี่ยวกับพญาแถนทั้งสองเรื่องนี้ ยังมีนิทานอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นและดำรงอยู่ ในบริเวณลุ่ม แม่น้ำโขงหรือว่าแม่น้ำของครับมาอย่างยาวนาน เข้าใจว่านิทานเรื่องนี้มีการแต่งขึ้น หลังจากเรื่องพญาแถนเรื่องแรกนานแสนนาน เนื่องจากในเรื่องกล่าวถึงเมืองหนองหานลมหรือว่าเมืองหนองหานลมนะครับพี่น้องกล่าวถึงการแข่งขันจุดบั้งไฟบูชาพญาแถน นั่นก็คือเรื่อง ผาแดงนางไอ่หรือว่าคูลู่นางอ้วนนะครับพี่น้องผาแดงนางไอ่คูลู่นางอ้ว อันเป็นตำนานของเมืองหนองหานลม เมืองหนองหานลมครับอยู่ในจังหวัดสกลนครนะครับ เมืองหนองหานหล่มนะครับมีบันทึกอยู่ในอุรังอุรังคนิทานหรือว่าประวัติพระธาตุพนม นะครับเขาบอกว่าที่พระธาตุพนมล่ม นะฮะเมื่อพอเดี๋ยวนะฮะประทานโทษเมืองหนองหานหล่มนะครับมีบันทึกไว้ในอุรังคนิทานครับหรือประวัติประวัติพระธาตุพนมว่า ล่มเมื่อพศ สองพันเอ่อพศสองร้อยโทษทีพศสองร้อยครับ ในอุรังคนิทานเล่าว่าเมื่อฝนตกน้ำท่วมอยู่นาน เมืองหนองหานจึงได้ล่ม คนอีสานเอิญหนองหานล่มนะครับหลังจากนั้นครับมีเชื้อสายของพญาสุพรรณพิคาร สุพรรณพิงคารครับ พญาสุพรรณพิงคารครับคนหนึ่ง นั่นก็คือพ่อของท้าวคำบาง หาไพร่พลครับย้ายข้ามแม่น้ำโขงครับ ไปสร้างเมืองสุวรรณภูมิครับที่เก้าคดเก้าเลี้ยว ทางตะวันตก ของเวียงจันทร์ครับ ปัจจุบันนี้ครับเก้าเลี้ยวยังมีอยู่นะครับเขาเขาเรียกว่าเมืองเก้าเลี้ยวนะครับอยู่ที่ในเขตเวียงจันทร์นะครับ ต่อมาไม่นานครับลูกสาวท่านคำบางท้าวคำบางครับก็ถูกท้าวจันอ้วยรวยท้าวจันอ้วยรวยนะครับจันอ้วยรวยนะครับพี่น้องเขาเอ่ยว่าจันอ้วยรวยท้าวจันอ้วยรวย ชิงไปเป็นเมีย และท้าวจันอ้วยรวยก็สร้างเมืองเวียงจันทร์ขึ้นเมื่อปีพศ สองร้อยสามสิบเห็นป่ะครับ แม้เรื่องอุรังคนิทานจะยึดเอาเป็นความจริงทางประวัติศาสตร์ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ก็มีความน่าเชื่อถือเพียงพอ นำมาอ้างอิงได้ในระดับหนึ่งเพราะมีหลักฐานแวดล้อมอีกหลายประการยืนยันว่าความจริงนั้นเหตุการณ์หนองหานล่ม ได้ถูกแต่งไว้ในนิทานเรื่องผาแดงนางไอ่ ซึ่งในเรื่องมีเรื่องของนาคด้วย อย่างเช่น นิทานเรื่องผาแดงนางไอ่เขาบอกอย่างนี้ครับอันนี้นิทานได้พี่น้องเด้อ นะครับผู้เฒ่าแม่เฒ่าเฮาพ่อตู่แม่ป้าครับมักคนเว้านิทานครับเว้ากังเว้นนี่ครับนอนกังเว้นไปน้ำครับนอนฟังไปน้ำกะลาไปน้ำครับขันเว้านิทานนะครับ อันนี้นิทานอีกประวัติศาสตร์นะครับ นิทานเรื่องผาแดงนางไอ่ครับ พญาขอมครับเป็นเจ้าเมืองชะทีตานะเมืองชะทีตานะครับเมืองอย่างครับเมืองหนองหานครับ พญาขอมครับมีลูกสาวคนหนึ่งครับสวยมากๆเป็นที่ร่ำลือไปทั่ว ทำให้ท้าวผาแดง ที่เมืองผาโพงครับ เมืองผาโพงคือจังหวัดเลยนะครับในปัจจุบัน อยากเห็นตัว ลูกสาวของ พญาขอมมากๆจึงเดินทางครับมายังเมืองครับหนองหานหรือว่าเมืองชาตีทา แล้วก็ไปรอดูครับที่รอดูความงามของนางที่อุทยาน เมื่อได้พบนะครับนางครับนางที่นี่ก็คือชื่อนางไอ่ นางไอ่คนนี้ครับมีความสวยงามมาก เท้าผาแดงครับ เกิดความหลงไหลเป็นอันมาก เขียนหนังสือครับ เรียกว่าลำพันรักทิ้งไว้ เมื่อนางไอเห็นหนังสือเห็นจดหมายจดหมายน้อยนะครับจดหมายก้อมนะครับเห็นแล้วครับ ก็เพ้อรำพันหาคนเขียนแต่ยังไม่เห็นตัวครับ เมื่อทั้งสองมาพบกันครับก็รักกัน แล้วก็แอบรักสมัครสมานกันครับ กันสมัยนี้ก็คือแอบแอบได้เสียเป็นเมียผัวกันก่อนครับ พญาขอมไม่รู้ครับ ยังไม่ได้แต่งงานครับแต่ว่าเป็นเป็นผัวเมียกันแล้วครับว่าจังสั้นพอเนาะ พญาขอมนะครับมีลูกน้องเจ็ดคน แต่ละคนครับก็อยากนะฮะเป็นเจ้าเมืองครับชาติตาหรือว่าเมืองหนองหานครับ แต่ถูกส่งไปครองเมืองเล็กเมืองน้อย นี่ก็เป็นความกดดันหนึ่งครับที่เล่นงานพญาขอมอยู่ ระหว่างนั้นครับสองหนุ่มสาวก็คือนาง ท้าวผาแดงกับนางไอ่เริ่มสัมพันธ์รักสวัสดกันมากขึ้น เหล่าน้องๆทั้งเจ็ดของพญาขอมครับก็มาทวงถามเรื่องการผลัดเปลี่ยนครองเมืองครับ แม้พญาขอมไม่พอใจครับแต่ก็ลั่นวาจาไปแล้วว่าหากมีผู้ใดครับทำบั้งไฟ บูชาพญาแถนขึ้นชนะคนอื่นๆรวมทั้งตัวเองด้วย จะยกเมืองให้พร้อมกับนางไอ่ คนสวยที่เป็น แฟนของผาแดงท้าวผาแดงนะครับเป็นเมีย เจ้าเมืองทั้งเจ็ดครับพากันกลับบ้านไปทำบั้งไฟมาแข่งขันกัน นางไอ่ครับลูกสาวของพญาขอมครับ ที่ เป็นคู่รักกับท้าวผาแดงครับรู้ความแข่งขัน ว่าการแข่งขันครั้งนี้ครับมีการชิงเมืองแล้วก็ชิงนาง คือชิงตัวเองครับเป็นเดิมพันก็กระวนกระวายใจครับปรึกษากับท้าวผาแดง ว่าจะทำอย่างไรดีครับท้าวผาแดงปลอบประโลมนางไอ่ ให้คลายความกังวลครับแล้วก็บอกว่าจะพากลับไปที่จังหวัดเลย หรือว่าเมืองผาโพงครับไปทำบั้งไฟมาแข่งขัน ชิงกันครับเพื่อให้ได้นางให้ได้ ทีนี้ครับนิทานเรื่องนี้ครับกล่าวถึงเมืองนาค ก็คือเมืองหนองกระแส เมืองหนองกระแสแสนย่าน นั่นก็คือหมายถึงเมืองหนองกระแสหรือว่าทะเลสาบเออไห่นะครับทะเลสาบเออไห่โทษที อันเป็นที่ตั้งของอาณาจักรน่านเจ้าในอดีต ที่นั่นตามนิทานนี้ครับเป็นที่อยู่ของของนาคครับ นาคคือพญานาคครับ ลูกชายพญานาคตนสุดท้ายชื่อว่าพังคีเท้าพังคีครับ ซึ่งเป็นนาคนะครับเป็นสัตว์นะครับแต่ยังได้มนุษย์เป็นเมียเนี่ยครับ ได้ข่าวถึงความล่ำลือถึงความงามของนางไอ่ ที่เมืองชะฮีตาครับลูกสาวพญาขอม เท้าพังคีครับ นะเป็นนาคเป็นงูนี่แหละครับแต่อยากได้เมียเป็นชู้ครับมีความกระสันครับอยากเห็นหน้านางครับว่างามขนาดไหน แม้ว่าจะถูกพี่ๆนะครับทัดทานว่ามันผิด ระหว่างเชื้อชาติกันครับเพราะเราเป็นพญานาคเราเป็นงูครับ นะเราไม่มีขาครับอันนี้เขาเป็นคนครับ ไม่สมควรเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับคน อย่างไรก็ตามครับท้าวพังคีครับลูกชายพญานาคครับไม่ยอมฟัง ในที่สุดครับ พวกพี่ๆน้องๆก็ต้องพากันเท้าก็พาท้าวพังคีครับและลูกน้องนาคทั้งหลายครับ เหาะเหินเดินอากาศครับมาลงใกล้เมืองชตีทาครับ และท้าวพังคีก็แปลงกายครับนะไล่มนครับเป็นกระรอกเป็นกระรอกน้อยครับ คนอีสานเขาเรียกกระหอกนะครับกระหอกดอนนะครับกระรอกดอนครับ ดอนก็คือกระรอกเผือกครับแปลงกายเป็นกระรอกเผือกครับ เข้าไปไต่ไปเต้นอยู่ในในสวนหรือว่าอุทยานของนางไอ่โดยลำพังเพื่อจะได้เห็นหน้านางไอ่ครับ นางไอ่นะครับในเวลานั้นครับจวนเจียนใกล้จะถึงวันบุญเดือนแข่งเรียกว่าวันบุญเดือนหกครับงานแข่งบั้งไฟที่จะชิงตัวเองครับแข่งเมืองแล้วครับ นางก็กระวนกระวายใจ ด้วยความคิดถึงท้าวผาแดงครับที่เมืองผาโพงที่กลับไปทำบั้งไฟที่จะมาแข่งชิงกับนางครับ กลัดกลุ้มครับเรื่องที่นางจะต้องตกเป็นเครื่องเดิมพันแข่งบั้งไฟ นางก็มาเที่ยวชมอุทยานของตัวเองครับโดยลำพังครับกับเหล่าสนม เห็นกระรอกดอนครับหรือว่ากระหอกดอนพี่น้องครับ มาวนเวียนครับ โดยนางไอ่ครับไม่รู้ว่ากระรอกหรือว่ากระรอกเผือกหรือว่ากระหอกดอนครับคือพญาพังคีครับพญานาค ที่แปลงกายมาครับผู้มีจิตใจหลงไหลนางเป็นอันมาก นางเห็นว่ากระรอกกระรอกเผือกตัวนั้นครับน่ารักมากๆและอยากได้ครับจึงให้เหล่าสนมเสนาไล่จับแต่จับไม่ได้ ในที่สุดครับก็เรียกนายพรานทั้งหลายครับมาล่านะครับมาล่ากระรอกตัวนี้พร้อมกับคนเมืองชติตาครับเป็นอันมาก ล่ากันอยู่นานสองนานครับ ไม่สามารถจับได้ กว่าครับกระรอกจะโดนหน้าไม้ของพวก ของพรานชลาครับ ที่งกเงินครับก็ถูกชาวเมืองครับลุมตีแน่นิ่ง แทนที่จะได้กระรอกตัวนี้เป็นๆครับกับได้กระรอกตายครับ ฝ่ายพญาพังคีครับในร่างกระรอกเผือกตัวนั้นครับเจ็บใจที่คนใจร้ายเหลือเกินครับ นะตีเขาจนเจ็บและกำลังที่จะตายครับ พระยาพังคีครับโกรธมากๆครับได้สาปแช่งบอกว่า เขานั้นครับ ไม่ได้มีจิตใจคิดร้ายต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลยครับ ดังนั้นเมื่อเขาตายไป ขอให้เนื้อของเขาที่คนจะแล่เอาเขาไปกินครับ จงพอกพูนครับ อย่าได้หมดได้สิ้น และใครได้กินเข้าไปครับขอให้แผ่นดินครับสูบลงไปเถิด แล้วพญาพังคีก็ตายไปครับ คนเมืองชา ชาติตะ ชาคนเมืองชาติตาครับหรือว่าเมืองหนองหานทั้งหลายครับ เมื่อ กระรอกดอนตายหรือว่ากระรอกเผือกตายครับ ก็พากันแล่เนื้อครับเอาไปกินครับกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับกินทั้งเมืองยังไม่หมดครับ ซึ่งตัวนี้เดียวครับแต่กินไม่หมด ตามคำสาปครับ เขากล่าวบอกว่าคนเมืองหนองหานหรือว่าเมืองชติตาครับผู้ไม่ได้เนื้อกระรอกครับหรือว่าไปไปกินครับ ก็จะมีแต่แม่ไม้ ไร้ลูกไร้ผัวเท่านั้น ส่วนลูกน้องครับหรือว่าบริวารนาคที่เฝ้าติดตามพญาพังคีอยู่ห่าง เห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นครับว่าลูกพี่ตัวเองตายแล้วครับ ก็นำความไปทูลต่อไปบอกต่อพญาบรรดาพญานาคพี่ๆครับของพญาพังคีครับพญานาคทั้งหลาย ดังนั้นครับพญานาคทั้งหลายครับจึงโกรธแค้นชาวเมือง ชติตาครับเป็นอันมาก พากันกลับไปเตรียมทัพพญานาคครับ นะฮะ เพื่อนะครับเรียกว่าจะมาลบ นะให้เมืองล่มให้สมแค้นให้ได้ ก่อนนะครับพญานาคครับที่จะออกจากเมืองหนองหานจะเอาทานโทษครับก่อนที่พญานาคครับจากเมืองหนองกระแสแสนย่าน หรือว่าแถว เมืองทะเลสาบเอเออไห่นะครับในปัจจุบัน เตรียมทัพเรียบร้อยนะครับ จะยกมาตีเมืองครับ ซึ่งเมืองหนองหานหรือว่าเมืองชาติตาก็มีงานแข่งบุญจุดบั้งไฟนะฮะจบไปแล้วครับ ผู้ชนะบั้งไฟเป็นคนใดคนหนึ่งในน้องเจ็ดคนของพญาถอนครับของพญาแถนครับ อีกเดือนหนึ่งครับต้องส่งมอบเมืองกับนางไหให้ผู้ชนะ พญาขอมผู้พ่อครับกลุ้มใจมากครับ นะ แต่ก็ไม่กลุ้มเท่าเท่ากับ เท้าผาแดงกับนางไอ่ สองหนุ่มสาวครับแอบปรึกษากัน จนนะครับท้าวผาแดงบอกว่าจะกลับเมืองนะผาพงของจังหวัดเลยครับ ไปนำทัพครับมาชิงนางครับ แต่แม่ของท้าวผาแดงครับที่รักษาเมืองเลยหรือว่าเมืองผาพงอยู่ไม่เห็นด้วย แม่พญาครับแม่พญาเมืองผาพงบอกว่าหากยกทัพไปเกรงนะ จะชักจะทำลายเมืองของตนครับ เรียกว่าศึกเราจะโดนตีกลับ ฉะนั้นครับ ท้าวผาแดงครับก็เลยวางแผนใหม่บอกว่าจะพานางไอหนี นะครับนี่ถึงตอนนางพานางไอหนีครับอันนี้นิทานนี่ครับเป็นนิทานปรัมปราครับแต่ว่ามันอิงประวัติศาสตร์นะครับพี่น้อง ผมถึงตอนที่ท้าวผาแดงจะพานางไอหนีนะครับจากเมืองชาติทาหรือว่าเมืองหนองหานนะครับ เอ่อที่เขียนมาตรงนี้ครับเพราะว่า ไม่ว่านิทานอะไรก็ตามครับมันจะมี ประวัติศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยต้องพูดถึงเรื่องนิทานด้วยครับเพื่อให้ เนื้อเรื่องความเป็นมาของคนลาวหรือว่าคนอีสานนะครับมันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ ก็ จบตอนที่สี่เท่านี้นะครับ ถึงตอนที่ท้าวผาแดงพานางไอ่หนีนะครับ ก็สหายมาน้อยก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังครับขอบคุณพ่อลุงเมป่าเอาอานหาบาวคนอีสานบ้านเฮาครับที่ ให้กำลังใจครับฮักแพงสหายมาน้อยตลอดเวลานะครับบวาสีอยู่หม่องไหนใน ในโลกครับอยู่เมืองไทยก็ดีอยู่นอกประเทศก็ดีครับก็ตามซอยเหลือตลอดเวลาครับ ให้ค่ากะปิปลาร้าให้ค่าข้าวเหนียวนะครับตลอดเวลาครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ จังใดจังใดก็จะถิ่มกันนะครับฮักแพงกันไว้ครับ ฮักหมาน้อยบ่ต้องฮักหลายๆหรอกครับนะฮักฮักหน่อยๆแต่ว่าฮักโดนๆครับอย่าถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็สิได้มีกำลังใจในการนำพี่น้องต่อสู้เพื่อพลิกแผ่นดินครับบ่โดนละครับมณฑลอีสานของเฮาหรือว่าหรือว่าสหพันธรัฐอีสานของเฮาครับต้องเกิดขึ้นมาให้ได้ครับขันเฮาลุกขึ้นสู้ขันเฮาบ่สู้ครับนะคิดอย่างเดียวครับบ่มีทางชนะครับฉะนั้น ฟังหมาน้อยไปนำแล้วก็หาแนวร่วมไปนำด้วยครับ พร้อมเมื่อใดก็เอาเมื่อนั้นครับ พากันจัดตั้งนะครับยี่สิบจังหวัดของเฮาเป็นสหพันธรัฐอีสานครับนะผูกเสี่ยวกับบ้านพี่เมืองนองของเฮาคือเมืองลาวนะครับจะได้ซอยกันพัฒนาสองฝั่งสองฝากแม่น้ำของเฮาครับให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับเนาะครับมื้อนี้หมาน้อยก็ขอบคุณหลายๆครับครับพบกันตอนที่ห้าต่อไปเด้อครับมื้อนี้สวัสดีครับ